สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูปอนนะครับ กับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ วันนี้เราเรียนในหน่วยคมนาคมนะครับ ศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะครับ คุณครูจะให้เด็กๆ ระบายสี ก่อนที่เด็กๆ จะระบายสีนะครับ เราจะมาดูอุปกรณ์กันก่อนว่า สิ่งที่เด็กจะต้องรับใช้ในการทำศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้คือต้องมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลย สีไม้นะครับ คุณครูจะให้เด็กๆ ระบายสีจากสีไม้นะครับ คุณครูจะให้สีไม้เด็กๆ ไปเลยคนละหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็สองคือกระดาษนะครับ คุณครูจะมีรูปให้เด็กๆ นะครับ นี่นะครับเป็นรูปรถ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ เรือ แล้วก็เครื่องบินนะครับ ให้เด็กๆ เลือกระบายหนึ่งรูปนะครับ ว่าเด็กๆ อยากจะระบายรูปไหนนะครับ เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆ ระบายเลยนะครับ ให้เด็กหยิบไปคนละหนึ่งรูปเลยนะครับ หลังจากที่เด็กๆ ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูจะให้เด็กๆ เก็บอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าที่นะครับ แล้วเราจะมาสรุปกิจกรรมกันนะครับ นี่คุณครูระบายสีรถยนต์นะครับ ทำไมคุณครูถึงระบายสีรถยนต์ใช่ไหมครับ เพราะว่าเมื่อตอนเด็กๆ อะครับ ตอนที่คุณครูอยู่อนุบาล คุณพ่อของคุณแม่คุณครูนะครับ ขับรถยนต์ไปส่งคุณครูที่โรงเรียนทุกวันเลย แล้วเด็กๆ ล่ะครับ อย่าลืมมาเล่าคุณครูด้วยนะครับ ทำไมเด็กๆ ถึงระบายสี อย่างเช่นเรือ อย่างเช่นรถ รถไฟ เครื่องบินนะครับ สำหรับวันนี้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกไหมครับ ถ้าเด็กๆ สนุกนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆ เล่นอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย